สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็น ยูทูบเบอร์ฟิลิปปินส์ยกนิ้วให้สถาปัตยกรรมไทย สุดวิจิตรตระการตา เคยรู้สึกทึ่งจนพูดไม่ออกกับความงามของสถาปัตยกรรมที่อยู่ตรงหน้าไหมคะ วันนี้จะพาไปสัมผัสความรู้สึกนั้น พร้อมๆกับยูทูบเบอร์สาวชาวฟิลิปปินส์สุดน่ารัก คิวอันเดรส และผองเพื่อนของเธอ ที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล มาเพื่อยลโฉมความวิจิตรตระการตาของสถาปัตยกรรมไทยด้วยตาตัวเอง จากความงดงามอร่ามตาที่สะกดทุกสายตา ไปจนถึงความมหัศจรรย์ที่ราวกับหลุดออกมาจากดินแดนแห่งเทพนิยาย พวกเธอถึงกับเอ่ยปากยกให้เป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ความประทับใจของพวกเธอจะมากมายขนาดไหน และความสวยงามของสถานที่เหล่านี้จะสะกดใจพวกเธอได้มากเพียงใด ไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน หลังจากผ่านมรสุมที่สนามบินมาได้ ในที่สุดคิวและเพื่อนๆ ก็ได้เหยียบแผ่นดินไทยสมใจอยากสักที ภาพตัดมาที่บรรยากาศในสนามบินสุวรรณภูมิ ทุกคนดูโล่งใจและตื่นเต้นกันสุดๆ ภารกิจแรกของพวกเธอก็คือการไปกดเงินบาทที่ตู้ ATM เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการช้อปปิ้งและตะลุยกินในวันต่อๆไป จากนั้นพวกเธอก็เดินทางออกจากสนามบินด้วยรถตู้ที่จองไว้ล่วงหน้าค่ะ ซึ่งคิวก็แนะนำว่าถ้ามากันเป็นกลุ่มใหญ่ การจองรถตู้ไว้แบบนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยทีเดียว ไม่นานนัก ในที่สุดพวกเธอก็เดินทางมาถึงที่พักในย่านประตูน้ำ นั่นก็คือโรงแรมแอมเบอร์อินนั่นเอง พอมาถึงที่พัก เธอก็ไม่ลืมที่จะพาเราไปทำ room tour กันด้วยค่ะ ห้องพักที่เธอจองไว้เป็นแบบ double room ซึ่งเธอบอกว่าราคาต่อคนต่อคืนอยู่ที่ประมาณ 747 เปโซ หรือราวๆ 400 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถึงแม้ห้องจะดูเล็กกระทัดรัด แต่ก็ดูสะอาดสะอ้านและน่ารักมากๆเลยนะคะ มีทีวี ตู้เย็นขนาดเล็ก และของใช้จำเป็นครบครันเลยทีเดียว หลังจากเก็บข้าวของเข้าที่พักเรียบร้อย ท้องก็เริ่มร้องแล้วล่ะค่ะทุกคน มื้อแรกในกรุงเทพของพวกเธอจึงเริ่มต้นขึ้นที่ One Food Center ในย่านประตูน้ำ คิวเล่าว่าเมื่อ 3 ปีก่อนเธอก็เคยมาพักและทานอาหารที่นี่เหมือนกัน แสดงว่าต้องมีของเด็ดแน่นอน และเมนูที่เธอสั่งมาก็คือผัดกระเพรากับปอเปียะทอด ส่วนเพื่อนๆก็มีสั่งข้าวผัดทะเลมาทานด้วย หน้าตาอาหารน่าทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ตกเย็นบรรยากาศเริ่มคึกคักขึ้นมาทันที พวกเธอพากันไปเดินเล่นที่ตลาดกลางคืนประตูน้ำ ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งยอดฮิตของนักท่องเที่ยวเลย คิวบอกว่าทริปนี้เธอและเพื่อนๆ แทบจะไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาเลย เพราะตั้งใจว่าจะมาช็อปที่นี่โดยเฉพาะ บรรยากาศในตลาดก็เต็มไปด้วยเสื้อผ้าแฟชั่นหลากหลายสไตล์ แถมราคาก็ไม่แพงด้วย หลังจากเดินช้อปปิ้งกันจนเหนื่อย จุดหมายต่อไปของค่ำคืนนี้ก็คือถนนข้าวสาร แหล่งรวมความบันเทิงยามค่ำคืนที่ไม่มีใครไม่รู้จัก และที่นี่เองค่ะที่ความฮาบังเกิด เมื่อพวกเธอตัดสินใจทำ challenge กินแมลงทอด แต่จะกินธรรมดาก็คงไม่สนุก พวกเธอเลยใช้แอปพลิเคชันหมุนวงล้อในโทรศัพท์ เพื่อสุ่มว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้ลองชิม วงล้อหมุนไปเรื่อยๆ และในที่สุดก็มาหยุดที่ชื่อของจีน่า เพื่อนของเธอถึงกับหน้าเหวอไปเลย แต่ก็ต้องยอมรับชะตากรรมแต่โดยดี จากนั้นคิวก็ไปสั่งแมลงทอดมาหนึ่งถ้วย ซึ่งมีทั้งตั๊กแตนและหนอนผสมกันอยู่ พอได้มาแล้วทุกคนก็มาลุ้นกันใหญ่ กลิ่นของมันเป็นยังไงนะหรอคะ เพื่อนของเธอบอกว่ากลิ่นเหมือนโอโดโบ ซึ่งเป็นอาหารฟิลิปปินส์ชนิดหนึ่ง คล้ายๆพะโล้บ้านเราเลยค่ะ และแล้ววินาทีที่รอคอยก็มาถึง จีน่าหลับตาปี๋และก็เอาแมลงเข้าปาก ปฏิกิริยาแรกของเธอคือ อร่อย เธอบอกว่ารสชาติเหมือนชิชารอน หรือหนังหมูทอดกรอบของฟิลิปปินส์เลย พอได้ยินแบบนั้นเพื่อนคนอื่นๆ ก็เลยอยากลองบ้าง วงล้อถูกหมุนอีกครั้ง และคราวนี้ผู้โชคดีคือคาร่า เธอก็ลองชิมไปหนึ่งตัวแล้วก็บอกว่าอร่อยเหมือนกัน สุดท้ายคิวก็เป็นคนปิดท้าย challenge นี้ค่ะ เธอบอกว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ รสชาติก็คล้ายๆกับที่เพื่อนบอกจริง ๆ หลังจากนั้นพวกเธอก็ไปหาที่นั่งพักกินน้ำส้มคั้นสดกับปอเปี๊ยะทอด แล้วก็เดินเล่นกันต่อในถนนข้าวสารที่ยังคงคึกคัก แม้จะดึกแล้วก็ตาม เป็นการปิดท้ายวันแรกในกรุงเทพที่ทั้งสนุกและน่าจดจำจริง ๆ ค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ตะลุยช้อปปิ้งและกินสตรีทฟู้ดกันอย่างสนุกสนาน เช้าวันใหม่ของวันที่ 2 ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ วันนี้พวกเธอมี plan ที่จะไปทัวร์แบบ one day trip ที่จัดเต็มมากๆเลยทีเดียว และแน่นอนว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะทุกคน มื้อเช้าของพวกเธอก็ไม่ใช่ที่ไหนไกล แต่เป็นของอร่อยจาก 7-Eleven ที่ซื้อมาตุนไว้นั่นเอง คิวก็โชว์ให้ดูเลยค่ะว่ามื้อนี้มีอะไรบ้าง เธอบอกว่านี่คือติ่มซำที่ซื้อมาเมื่อเช้าค่ะ พร้อมกับขนมปังโทสต์ไส้แฮมชีสที่เธอบอกว่าเป็นของโปรดที่ต้องลองเลยเวลามาเมืองไทย หลังจากเติมพลังกันเต็มที่แล้ว รถตู้ที่จองไว้สำหรับทัวร์วันนี้ก็มารอรับพวกเธอที่หน้าโรงแรมแล้วค่ะ ซึ่งคิวก็เล่าให้ฟังอย่างตื่นเต้นว่า ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เที่ยวที่แรกของวันนี้ นั่นก็คือพระบรมมหาราชวังค่ะ พอมาถึง เธอก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเราทันทีเลยค่ะว่า ค่าเข้าชมสำหรับชาวต่างชาติจะอยู่ที่ 500 บาท หรือประมาณ 932 เปโซ หลังจากนั้นไกด์ของพวกเธอก็เริ่มพาทัวร์ทันทีเลยค่ะ แต่ดูเหมือนว่าอากาศในวันนั้นจะร้อนเอาเรื่องเลยทีเดียวนะคะ เพราะคิวถึงกับอุทานออกมาเลยว่า ร้อนมาก พร้อมกับหยิบพัดลมพกพาคู่ใจขึ้นมาทันที บรรยากาศภายในพระบรมมหาราชวังนั้น สวยงามอลังการสมคำร่ำลือจริง ๆ ค่ะ สถาปัตยกรรมสีทองอร่าม กับรายละเอียดที่วิจิตรบรรจงทำให้พวกเธอตื่นตาตื่นใจและถ่ายรูปกันไม่หยุดเลย หลังจากดื่มด่ำกับความงดงามของพระบรมมหาราชวังกันแล้ว จุดหมายต่อไปก็คือการข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อไปเยือนวัดอรุณราชวราราม หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อวัดแจ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ คิวเล่าว่าแค่เดินไปที่ท่าเรือท่าช้าง แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากไปเท่านั้นเอง เธอบอกว่าค่าเรือไปวัดอรุณอยู่ที่ 30 บาท หรือประมาณ 57 เปโซค่ะ แถมยังบอกอีกว่าที่น่าทึ่งคือ เรือมีแอร์ด้วย เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์และถูกใจพวกเธอมากๆเลยค่ะ พอมาถึงวัดอรุณ คิวก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ค่าเข้าชมที่นี่ 200 บาทต่อคนค่ะ แล้วก็มีน้ำดื่มให้ฟรีด้วย หลังจากนั้นพวกเธอก็ขอแวะพักทานของว่างกันก่อน เป็นเฟรนช์ฟรายราดชีสที่ดูน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เมื่อหายเหนื่อยแล้วก็ได้เวลาไปชมความงดงามขององค์พระปรางวัดอรุณกันแบบใกล้ๆแล้วค่ะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องมนต์สะกดจริงๆ รายละเอียดของกระเบื้องเคลือบสีต่างๆ ที่ประดับอยู่บนองค์พระปรางนั้น สวยงามจนหาที่ติไม่ได้เลย พวกเธอใช้เวลาเดินชมและถ่ายรูปกันอย่างเพลิดเพลิน หลังจากเที่ยวชมวัดอรุณกันจนเต็มอิ่มแล้ว ก็ถึงเวลาสำหรับไฮไลท์ของค่ำคืนนี้แล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือการไปล่องเรือทานอาหารค่ำหรือ dinner cruise นั่นเอง แต่ก่อนจะไปดูเหมือนว่าจะมีสมาชิกบางส่วนขอแยกตัวไปถ่ายรูปกันต่อค่ะ คิวเลยบอกว่าเราทิ้งเพื่อนไว้ที่วัดอรุณก่อน เพราะพวกเขายังถ่ายรูปกันไม่เสร็จเลย แล้วเธอกับเพื่อนอีกคนก็มุ่งหน้าไปไอคอนสยามกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งทริป dinner cruise ครั้งนี้เป็นของ Meridian Cruise ในราคาคนละประมาณ 1,239 เปโซเท่านั้นเอง พอถึงเวลา 18นาฬิกา15 นาที เธอก็ไปลงทะเบียนรับตั๋วที่เคาน์เตอร์ ซึ่งพนักงานแจ้งว่าให้กลับมาอีกทีตอน 19นาฬิกา40 นาทีเพื่อเตรียมขึ้นเรือ พอถึงเวลา1ทุ่ม40 นาทีก็ได้เวลาขึ้นเรือกันแล้วค่ะ บรรยากาศบนเรือนี่คึกคักสุดๆ ไปเลย มีทั้งอาหารบุฟเฟ่นานาชาติละลานตา ดนตรีสดเพราะๆ แล้วก็มีการแสดงรำไทยที่สวยงามอ่อนช้อยให้ชมกันด้วย แต่ที่ทำให้ทุกคนประทับใจที่สุดก็คือภาพของวัดอรุณในยามค่ำคืนที่ส่องสว่างไสวอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นภาพที่สวยงามจับใจ จนต้องหยิบกล้องขึ้นมาเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกกันเลยค่ะ หลังจากจบ dinner cruise สุดโรแมนติกแล้ว จะมีอะไรดีไปกว่าการไปนวดผ่อนคลายล่ะค่ะ พวกเธอก็เลยพากันไปที่ร้านนวดแถวแถวโรงแรม เพื่อนวดเท้าปิดท้ายค่ำคืนวันที่ 2 กันอย่างสบายๆ ซึ่งราคาก็สบายกระเป๋ามากๆเลยค่ะ แค่คนละ 250 บาท หรือประมาณ 477 เปโซเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เต็มอิ่มด้วยกิจกรรม และความประทับใจจริง ๆ ค่ะ เช้าวันใหม่ของวันที่ 3 คิวทักทายเราด้วยรอยยิ้มสดใสจากในลิฟต์ของโรงแรม เธอบอกว่าอรุณสวัสดิ์ทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 3 ของเราในกรุงเทพแล้ว ก่อนจะอธิบาย plan ของวันนี้ให้ฟังว่า ตอนนี้เรากำลังจะไปหา7-Eleven ที่ใกล้ที่สุด เพื่อหาอะไรทานเป็นอาหารเช้ากันค่ะ และแล้วพวกเธอก็เดินทางมาถึง7-Eleven เจ้าประจำที่ดูเหมือนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเธอไปแล้ว คิวบอกว่ามื้อเช้าวันนี้พวกเธอกินกันแบบง่ายๆ แต่ก็อร่อยไม่แพ้ใครเลยนะคะ เป็นขนมปังโทสต์ไส้ต่างๆ ที่มีให้เลือกหลากหลายรสชาติ และแน่นอนว่าต้องมีกาแฟกับโอวัลตินร้อนๆด้วย หลังจากเติมพลังกันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาสำหรับทัวร์แบบ one day trip ที่น่าตื่นเต้นของวันนี้แล้วค่ะ ซึ่งจุดหมายปลายทางก็คือเมืองโบราณ และพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนั่นเอง พอรถตู้ของทัวร์มารับ พวกเธอก็ออกเดินทางกันทันทีเลยค่ะ และจุดหมายแรกของทัวร์นี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนั่นเอง พอมาถึงไกด์ของทัวร์ก็ให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าเจ้าของพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณและเจ้าของเมืองโบราณเป็นคนเดียวกัน เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ และเมื่อก้าวเข้าไปด้านใน สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการถอดรองเท้าค่ะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเรา คิวถึงกับทำหน้าเหวอแล้วพูดติดตลกออกมาเลยว่า ต้องถอดรองเท้าด้วย ในพิพิธภัณฑ์นั้นสวยงามอลังการจนแทบลืมหายใจเลยค่ะทุกคน สถาปัตยกรรมต่างๆ วิจิตรการตามาก โดยเฉพาะเพดานกระจกสีที่ส่องแสงระยิบระยับลงมา สวยงามราวกับอยู่ในดินแดนแห่งเทพนิยายเลยทีเดียว ไกด์เล่าให้ฟังว่าที่นี่แบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือชั้นใต้ดินที่เป็นเหมือนโลกบาดาล ชั้นกลางคือโลกมนุษย์ และชั้นบนสุดคือสวรรค์ ซึ่งแต่ละชั้นก็มีการจัดแสดงศิลปะและวัตถุโบราณที่แตกต่างกันไป หลังจากใช้เวลาที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณประมาณ 1 ชั่วโมง พวกเธอก็เดินทางต่อไปยังเมืองโบราณ พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก พอมาถึงคิวก็เล่าให้ฟังถึงความสะดวกสบายของการมากับทัวร์ว่า ปกติแล้วถ้ามาเองจะต้องเดินเที่ยว แต่ที่นี่มีบริการรถกอล์ฟให้เช่าด้วย ซึ่งถ้าเช่าเองจะแพงกว่านี้มาก นี่เป็นข้อดีของการมากับทัวร์เลยค่ะ แล้วพวกเธอก็ได้แวะชมสถานที่ต่างๆ ที่จำลองมาจากทั่วประเทศไทยมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทที่สวยงามราวกับหลุดออกมาจากประวัติศาสตร์ มณฑปพระพุทธบาทที่ดูศักดิ์สิทธิ์และน่าเลื่อมใส และเขาพระสุเมรุที่มีสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ พอถึงเวลาเที่ยง ท้องก็เริ่มร้องอีกแล้วค่ะ ทัวร์ก็พาพวกเธอไปทานอาหารกลางวัน ซึ่งรวมอยู่ในแพ็กเกจแล้ว เป็นอาหารไทยแบบบุฟเฟ่ที่ดูน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ หลังจากอิ่มอร่อยกันแล้ว ก็ได้เวลาสำหรับไฮไลท์เด็ดของทัวร์นี้แล้วค่ะทุกคน นั่นก็คือปางช้างนั่นเอง คิวย้ำอีกครั้งถึงความพิเศษของที่นี่ว่า ที่นี่เป็นปางช้างเชิงอนุรักษ์ ไม่มีการขี่ช้าง หรือการแสดงที่ทารุณกรรมสัตว์อย่างแน่นอน พอมาถึงก็มีเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้และแนะนำเกี่ยวกับช้างแต่ละเชือกอย่างเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็ได้เวลาไปสนุกกับน้องช้างกันแล้ว เริ่มจากการให้อาหารช้างด้วยกล้วยและอ้อยของโปรดของพวกมัน จากนั้นก็พาช้างไปเดินเล่นในป่า ได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด และกิจกรรมสุดท้ายที่สนุกสุดๆ ก็คือการอาบน้ำให้ช้าง ทุกคนดูมีความสุขและตื่นเต้นกับการได้เล่นน้ำกับน้องช้างมากๆเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วจริงๆ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมที่ปางช้างแล้ว ก็ได้เวลากลับเข้าสู่กรุงเทพค่ะ ระหว่างทางกลับฝนตกหนักมากๆเลย แต่โชคดีที่พอมาถึงกรุงเทพฝนก็หยุดตกพอดี พอกลับมาถึงโรงแรม พวกเธอก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปหาอะไรทานกันต่อค่ะ และจุดหมายต่อไปก็คือไชน่าทาวน์หรือเยาวราชนั่นเอง ที่นี่เป็นสวรรค์ของคนรักสตรีทฟู้ดอย่างแท้จริงเลยค่ะ พวกเธอเดินชิมกันไปเรื่อยๆ ตั้งแต่แมลงทอดไปจนถึงโรตีกล้วย และน้ำผลไม้สดๆ หลังจากอิ่มอร่อยกับสตรีทฟู้ดกันแล้ว พวกเธอก็ไปต่อกันที่ร้านไอศครีมสามรสที่คิวบอกว่าเป็นร้านที่ต้องมาลองให้ได้ ไอศครีมที่นี่ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเมนูกล้วยครีมบูเล่และกาแฟทีรามิสุที่ดูแปลกใหม่และน่าลิ้มลองสุดๆ และนี่ก็คือการผจญภัยในวันที่ 3 ของคิวและเพื่อนๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันที่เต็มไปด้วยกิจกรรมสนุกๆ อาหารอร่อยๆ และประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากมายจริงๆค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับพวกเธอนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ